มาสุงข,ข่าววันเมื่อในกอคาเฮาเตมาสอนสอนออกไลน์ถอนเงินออกเนื้อแอฟหล็อบลิดในครับอันดั้งสุดข่าวโดยย้อนสภาพดังในก่อนวางเงินในมันสัมมาที่ดังเงินจะในก่อนมันเตมาตีเหมือนเจ้าหนั่มลูก,ก้าเขาโหลดแปปอฟเซลโกซื้อของซื้อสินค้าเพราะว่าไหวเสียลูก,ก้าเขาโหลดแอฟไว้ย้งไในเมื่อลูก,ก้าเขาสั่งซื้อสินค้ามูลนั้นภายเจ้าของแอฟปรุงมณีเขาก็เทใส่เงินเข้ามาปั่นเท่าเนื้อแอฟสินในครับชังเพลงอันแรงข้าวยามเรลีเพี้ยนมากเกี่ยวกับเรื่องการขายของออนไลน์อันนั้นก็ห้องว่าการช่างธุรกิจอออออัันนนนวววว่่าาา้้้้้เเเเเเเพพพรรรีีีงงขขไลลลมมดยยสสแต์ื เตีหันก้อนดีมันเยอะกอดเตหันเงินเข้ามาเหมือนจ้าหนังอันใดคาเฮาเตถอนออกมาในพี่น้องเขาในในคาเฮาก็เข้ามาเตหน่าพวกในคณะอันใดคาโหลดแอปมันมาเยอะเนาะเต๊เขากอดในคาในขคาหน้าตามันก็เตหเป็นไว้ซะในคาเงินอันมาในก็มันเข้ามาย้อนเปอร์สินการใชในคาเนาะมือมีโลกาสั่งซื้อสินการใชในภายปูมัมณี่เขาก็เตหใส่เงินเข้ามาปั่นที่ในคาในคาอันนี้มันหนึ่งไอดีคาเฮาเนาะอันนี้ไอดีคาเฮาค่ะวันมือในได้ไปมีไลอะไรในคาเนาะวยก็บไรอะไรในเตหมีมือว่ามือซื้อในคาหนะอ่าในก เอาเมอวันที่1นึงเหินทนซีเวสถึงวันที่เจ็ดเหินทุนซีเวในกอนดีมีอยู่ดี14,6 0 0นี่รอยค่ะนะอ่าก้ยก้าวก็เลยถอนออกปับฟองเยูยคะ่ะมันมาในก็เดีมาถอนตาสามพันหาอันในมันถอนไรเลยเนาะยาวกอเงินในมันซ้าเข้ามาจึงถึงฟองในค,ค่ะเดี๋ยวเตะขพี่น้องเขาเลยหันด้วยเนาะอ๋อนี่นคะ่ะลายลมันเข้ามาในกอมันเดียมาจะไหนคะนะ่ะเนาะหกสิองสามพันองฟองยาวกองแปดองหกสิบฟองจะไหนคะนี่นะเจ็ดสิบหกสิบไหะ เงินในมันเด็เขามาจไหนครเนาะอันนี้ก็เลยถอนก่อสามพันปคะเนาะอันนี้ก็ในมันเด็กเข้ามาสามพันหนึ่งร้อยเนสามเขามาสามพันห่อยสองร้อยนนั้นก็สี่สิ่รายไนคนะก็จู้ป้องๆเมนกอันมเดวได้ดีถอนในอยู่ทีสามพัสามสิบครเนาะก็ไม่การถอนในก่มันติมีวาก่อนอยู่พอนะถอนเงินในเพราะว่าเขาใส่ใส่บัญชีใส่ป่าน้เงินเขาย่อในก่เขาปิดเขาประในกําเดียวนะ ເພາະວ່າຫາຕຽກໃນອັນໃນເຮົາຕັ້ງລຫັດຂອງເຮົາໄວ້ເນາະເພາະວ່າສລະຫັດເດຽວນີ້ກະໄດ້ຂຶ້ນເຮັດເຮັດນະໃນຄະເພາະວ່າເຮົວມນຮມີນ อันนั้นก็ปั่นเย่งเงินอันเท่าเซอร์ไว้นั่นเนาะเตกลงกว่าที่ไนคะเข้าเซอร์ไว้ของใฟรปานิดเขาก็เตกลงกว่นนะก็ไม่ก็เข้ามาเซอเงินอันแล้วเด็ดถอนออกนั่นคะนะไม่เอ้นถอนรออะไรสามพ้ารยสามเนาะในคะก็ไม่ก็มาเตกตั้งเตอร์ในคะนะเตกตีขีดสี่สองสองในคะแล้วก็เตกตีถอนนิดปล่อยในคะเนาะเพราะว่าเต็เยีวนี่ยก็ขึ้นมาเตกแทงคะก็ไม่ก็เขาเปิดรหัสโอพีที่ไหมันจะส่งคาว่าเนื้อบล็อกอ้ํานั้นก็ส่งมาเนื้ออีเมลนะเก่ข้าก มันมาเยรเนาะห้าหนึ่งศูนยห้าแปเก้าเจยนไปค่ะในค่ะเนาะ จะมีใบเสร็จปันมาหนครับอันนี้เขาจ่ายภาษี่สามเปอร์เซ็นต์ในคะเนะยกกอะก็จ่ายกาดีอาฮาเปอร์เซ็นต์ในคะ่ะตีรายเงินอันเข้ามาในบ,บนัญชีอยู่ดีสามพันสองร้อยสิบสามบาทในคะนะก็ไม่ก่อเข้ามาด้วยดีในบัญชีคัะว่าจองมันเขาาน้บบบบขา,เขามาในบัญชีในบัญชีเขาเข้าเมืองไทยในมันไปมีเงินสำนักเงินจะมีอยู่สิบบาทอาสิบหกบาทาาด้วยค่ะเขไมมาด้วยเนาะว่ามันแต่เขา้าเข้ามาอย่างนี้ไปเขา้าหรือนไะมาด้วยเนาะ ออกค่ะในก็เงินก็เข้ามาย่างเนาะในค่ะเงินมันก็เด็กเข้ามา3,212ยบาที่ค่ะเนาะวันที่เข้ายำสิบนาที33มเมนทค่ะ Ân, การ,า ai, ang, lang, ารหาเงใในาินการกล้าขายกับย่างมาย่ในเขาอ่ำโหลงตื้นล้างการลงตื้นล่างในรขาเด็กทับแยงเฮาปองเส่เส้นในก่อนคำมันก็เอ็มเข้าใส่กันเนาะการลงตื้นล่างอันว่านั่นความหมายของเขาได้เหมือนเจ้าหนังเขาเอาเงินกว่าลงตื้นเสียวกว่าซื้อของมากว่าไว้ขายนะอันนั้นเขาห้องการลงตื้น่ะอ่ำนั้นก็เข้าไปกับเปิดแสงเปิดล้านขายหา้างกล้วยซื้อของมาสต็อกไว้เหมือนเจ้าหนังป้าดก๊กในเขาเฮ็ดหนีไว้อยู่ในเนาะเรื่องนี้ในเขาห้องว่าการลงตื้นล่างขากล้วยหนาเนื้อกุ้งมือหลอดเดีในก็สั่งเาน นันมด่าดั้งล้านผ่ายดังกลุ่มมณีเขาไดจัดส่งปันทังก้วยเท้าอํำดูเลไม่ใส่สังขะนาตีของเขาก็ปืนเพย์บันแอปพลิเคันของเขาหน้าไเปิหุจักเขามีก้นโหลดแอปนำกคือุปกรณดีจ้น,น,นลองการซื้อการขายนั้นได้ภายกลุ่มมณีเขาเดจัดกันทั้งก้วยเท้าอําดูไรยุงไรมอสังก้วยนาจอนดาดเดกว่าโจาเพิ่นถืออํำนั้นก็ให้เพิ่โหลดแอปนั้น,กกนเต้าเก่าดูลยมีไอดีก่อนเพราะว่าเต้าเก่าไปมีไอดีเต้าเก,ก่าก็ออำจ้างเฮ็ดสร้งางไรอะไรค่ะเนาะมันก มักรลงซื้อก่อเย้าใหนคัดใสเข้าก่อเยนหูหนังหือพอเตมีไลายลนังหือพ่อด้ปองเสิร์นการกล้าขาเนการธุรกิจเงินอันว่าในมันเตมาซ้อมกันอยู่2ปีข้อที่1มาตีเอ็นแห้งเตเอ็นแห้งอยากเงินข้อที่2มาตีตั้งหูป้นอันแลมากมีย่อนมาในมากมีย้อนเปิดตังหูดังหันนั้นกวยขนอยิงตั้งหูน้ำไลายลก่เตน้ำเงินคํำก่อเตเข้าน้าเงินตองก่อเตไลมาหลายผ่ายหลายตังเพราะว่าเขามีตั้งหู่นําในทุนที่ว่าเขาคืดดื้อเขาอําในเตการในก่อเงินคํานั้นมันเตไหลเข้ามาอยู่แต่สิ มันต no ีแบกเ nice ăm, ื้นกันดังก้นอันแรเสื่ยงเหตุการณ์มเรียวการทีเสีงเหตุการณ์มิดียวอันวันนั้นเพราะว่าเขาอำเหตุเงินก่อนเขาด้วยการไล่เสือายในซัําไตออกว่าหูววันหูววันเพรเปิ่จะไหนแล้วเธอพี่น้องเขากูก็ในเดบิวเห็นเธอมีด่างหูเกี่ยวกบเรยลองการเทศสร้างเงินเธอเงินเขามาหาเสือก่าหนังหื้อเท่ากูก็ซัําพราะเต็มมีลายลาลองในอ่ำมีเผ่เตีเตียกลางเสือเไร่มันอยู่ดีใส่เสืเก่าตำวางกวยขาวว่าตีเหตุซั่งหื้อเพราะว่าสนใจใครเฮ็ดสร้างลายลายนี่ ินดีต้อนรับเาส่ง m าสุข่